อ โอ้โหหูหูหูสั้นปางงางเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูขาครับดูสเต็ปขาครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ มาครับมาครับ ช่วงบ่ายๆครับ วันนี้เราก็ไลฟ์สดเปิดโรงเรียนกันนะครับแม่แม่ ก็เลยเอาน้องดาวออกมาโชว์นะครับใส่หัวดักแดกดักแดก <laughs> สูงนี้เอ้าฮึบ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 ส่วนคนนี้ไม่ทำอะไรครับเน้นนอนครับเมื่อกี้นอนกำลังตื่นเน้นนอนครับ อาบน้ำให้ก็ตื่นนะครับ ส่วนพี่ชายเขาเน้นกิจกรรมเขาแม่ <laughs> ยืนกินอย่างเดียวนะครับ เออเอ้า ฮึบโอ้โหพ่อยังไม่บอกอะไรเลยโยกหัวก่อนแล้วอ้วน พ่อยังไม่บอกอะไรเลยโยกหัวก่อนแล้ว โอ้โหปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เออเออดูครับดูเอวครับดูเอวนะแม่แม่เออเอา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 ใส่ตูดใส่ตูดคันตูดคันตูดโอ้ย ฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหดูดูช่วงนี้ครับมีช่วงเร็วช่วงช้านะแม่แม่ ฮึบฮึบโอ้ยโอ้ย ดูความหล่อนะครับแม่แม่ครับวัยรุ่นโหลดต่ำครับหมูอ้วนโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหงึกงักเออเอวเอวดูเอวเอวเอว ดูเอวครับพร้อมเป็นพ่อพันธุ์แล้วนะครับผม ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เออ ฮึบเออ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  เออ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 ดูครับดูครับ ดูสเต็ปครับแม่แม่โอ้โห โอ้โห โอ้โห เออเออดูเอวดูเอวโอ้โหเอวเอว โอ้ย
มาค่ะ เอฟ ซี มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะใครจะตามพี่สุมานีไหมคะ
ตูดตูดดูตูดครับดูตูดครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เติมพลังด้วยไอติมนะครับ หมูอ้วนนะครับ
จากแม่นภา
โอ้โหโอ้เติมพลังแล้วฟิตแล้วครับ
เอ๊ะ
เติมพลังแล้วครับเติมพลังแล้ว
เอ๊ะ
เออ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  ดูครับดูครับเออเออพักเป่าแคนโชว์ครับพักเป่าแคนโชว์ครับ พักเป่าแคนโชว์ครับพักเป่าแคนโชว์ครับ เป็นไงครับสุดหล่อครับเป็นไงครับดูครับดูครับโอ้ย
ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกเออด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก
เออเออเออ เออโอ้หมอแคนก็เสียงดังเนาะ
เจ้าหมุนเจ้ากับมาล่ำใส่หมอแค่แน่ไหม มาพี่หมุนมาล่ำใส่หมอแค่แล้ว
เอ้ ยเอ้ ยหมอแคนสุดหล่อเอ้ย โอ้โหหูสั้นหูหูสั้นฟังงางเลย
แต่สร้างแต่หูแต่กระหางแม่
<laughs> หูกลางครับหูกลางโอ้ยเนาะโอ้ย โอ้เออเออโอ้หล่อมากครับ โอ้โอ้โอ้มีเพลงปุ๊บมาแล้วเออ มาครับต่อครับต่อครับแม่แม่โอ้ฝั่งนี้
จ้าจะเต็มขอเต็มของหมอกอ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มืดมากนะแม่แม่ ย้ายฝั่งปุ๊บมืดมากเลย
แม่นภาหนึ่งพันนะ
โอ้โอ้โอ้
เบียร์โต๊ะแม่เบียร์โต๊ะแม่หมุนไม้หมุนไม้
โอ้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 
เอารางวัลมาใหม่รางวัลมาใหม่
โอ้
จากพี่เดือนถ้วยหนึ่งร้อยติมหนึ่งร้อยพี่ชิชนกหยอดหนึ่งร้อยค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วครับเติมพลังมาอีกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บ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 
เยอะเยอะ
เออโยกเบาๆครับตอนนี้โยกเบาๆครับ
จับจังหวะพร้อมนะ รู้จังหวะด้วยนะว่าต้องทำท่าไหนเปลี่ยนท่าเองจับจังหวะเอง
เออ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 ก็หน่อยหน่อยนั่งหน่อยหน่อยเอาหางตีพื้นเหรียญอยู่บน เออ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหดูดูสังเกตที่เอวนะแม่แม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตึ๊บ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 มาครับแม่แม่มาดูน้องดาวเต้นกันนะครับ
หยอดตามได้เรื่อยๆนะคะมีใครจะตามพี่ชิชนกอีกไหมคะ
ดูขาครับดูสเต็ปขา <laughs>
โอ้ตัวน้อยเหรอพี่เดือนลูกชายตัวน้อยเหรอ ตัวน้อยมากเลยเนาะลูกชายพี่เดือนอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือเออ โอ้โห โอ้ย สุดห หล่อครับสุดหล่อนะครับ
ดับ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 
โอ้ดูงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> งัดครับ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 โอ้โหโอ้โหดูเอวงัดครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดับ ดับ
<laughs> ยกหัวยกหัว เออเนาะ พ่อหนุ่มร้อยท่านะครับน้องดาวนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหโอ้โห ปึ๊บ โอ้ย
อ่าตามใจฉันค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดหล่อครับสุดหล่อครับ ดึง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  ปึ๊บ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 
จันเจ้าโชว์ท่าอะไรอ่ะจันเจ้า
เออเออเออ ทางนั้นก็เบียดเบียดคอกอย่างเดียวทางนั้น <laughs> คือดึง
พี่เกื้อไม่กลัวค่ะพี่เกื้อไม่กลัวพี่ดาวเลย
ดึงดึง ดึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นไงครับแม่แม่ก็ น้องดาวมาเต้นนะวันนี้นะหมอลำขอกล้วยนะโอ้ดูมือดูมือโอ้พี่ว่านมึงมือพี่ว่าน ดูมือดูมือโอ้ย
โอ้ยกำลังล่ำบอกค่ะจังหวะขอโทษ
โอ้ยดาวล่มเสียดาวก็ลังลำเลยพ่อหัน
ยังกำลังบเดิมคนละเนาะ
โอ้ ยกำลังลำเลยนะ
กำลังล่ำอยู่เป็นบอลลูกขอโทษ
โอ้ยแม่ขัดจังหวะได้ไงแม่ปิดเพลงหนีหนู
เอารับอเดอร์จ้า หนึ่งสองสาม อ่า
ยกมือขึ้นด้วยตอนนี้นะ
จากพี่ปิงหยอดตะกร้าหนึ่งร้อยค่ะ
นี่ครับ
พี่สุมาลีหนึ่งร้อยค่ะ
เราไปดู น้องกันเจ้ากันนะครับแม่แม่
แม่นภาหนึ่งพันค่ะ พี่จิรันหยอดตะกร้ากล้วยหนึ่งร้อยไอติมหนึ่งร้อยค่ะ
เออ เป็นไงเจ้าเตียกเต้นเหมือนพี่ดาวไหมเจ้า ใช่เต้นเหมือนพี่ดาวไหม
แปดนี้สุดท้าย
เออจ้าจ้าอย่างเดียวพี่ปื้มมุมี่อย่างเดียวนี่โบเบนี่ โบเบ จะกินนิ้วพี่ปื้มที่ล่ะ
ไปเปิดเครื่องเสียงติดเครื่องเสียงเป็นมือพี่ให้พี่วอนน้อย
พี่ปื้มเนี่ย พี่ปื้มมุมี่ยังให้กินเลยนี่อ๋อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย